มาน้ำกัน มาน้ำกันหลายคน นี่กลุ่มมาจากต่างจังหวัดเอ็นเชอร์ปิงเวสเตโล นี่ยายยอมป้ายายยอมก็ได้พายกระเป๋าลุยงานแต่ <laughs> ว่ากระจายรูปพี่น้อง เออดีเก๋พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่เบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาค่ะเบิ่งเอา
สวัสดีครับสวัสดีครับ กำลังเฮ็ดบุญ
เออเฮ็ดบุญน้ำกัน
กันเลย
ไปทางไหนกับพ่อสองคนนี่
งานวัดงาน
ให้
มาค่ะ
มีใจยินดีกับการให้
คนเวสเตโรสมาอยู่ค่ะ
ก็เรียกว่า ทานที่ไม่ได้อานิสงส์มาก
มาไหว้พระพี่น้องเอ้ย
มีอานิสงส์มาก
เว้าแห้งบ่ได้หลวงพ่อสิตื่น
เรามีแค่ไหนเราให้แค่นั้น
หลวงพ่อสิตื่นโยม
ไม่ให้ความถี่
วัดเพิ่นก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดดอกจ้า
จึงเป็นการให้ทานที่เรียกว่า ก่อนให้มีใจยินดีกับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ <laughs> พามาวัดไทยค่ะ วัดไทยในอุปซอลาเนาะ มาวัดไทยในอุปซอลาเนาะพี่น้อง ค่ะปาแกนคนสวยคนมาวัดไทย วัดไทยในอุปซอลาสวยค่ะไทยแล้ว เออสวยสวยลง YouTube เลยนี่ <laughs> อันนี้กลุ่มเวสเตอร์โรดค่ะ อันนี้กลุ่มเวสเตอร์โรดค่ะ นั่นยายยอมยายยอมมาแล้วพี่น้อง นี่พี่น้องมากิน มีแล้วแม่ มากินแบบมีอยู่โรงท่านโอ๊ย
ในช่วงนี้ก็จะถึงเวลา ทำ มาที่ ที่
ถ่ายรูปปื้อเดียวบ่
ที่ วัดอีที่ ได้ วัดประเพณี
เขาไม่ให้ไปด้วย มาด้วยกันแต่ว่า ไอ้นี่ต้องไปนั่ง ขาดพวกหนูแล้วพี่จะรู้
ตอนนี้ก็
ยาย ตั้งกล้องไว้พุ่นเหรอ
แม่เอาทั้งหัวคือ
เป็นตลอด กันมาเด้อพี่น้อง กินบักมีทั้งร้อนทั้งหนาว ข้างนอกมันหนาวแต่ว่าบักมีมันร้อน
ก็เลยเหลือแต่ที่แลได้
กินตอน เทศ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
เออนั่นแหละสวยสวย
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
สวยแล้วสวยแล้ว เอาหลอดดูดนี่แหละเออจะบอกว่าเอาหลอดดูดหันมาทางนี้หันมาทางนี้เด้อ โอ้ยป่วยกันแนวกินก็ได้
ติสรณคมนังคามิยาหัง
มาม่ายับเข้าไป โอ้ยเข้ากินกว่าเนี่ย
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
หนาวกับหนาว กันเทีย ไปเอาลูกไปเอา
อาหารไทย อาหารไทยอาหารวัดด้วยนี่กินคือผักปนกันเลย
ผู้ปิ้งไม่ได้กิน ผู้ปิ้งไม่ได้กินผู้กินไม่ได้ปิ้ง
มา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 
ตะมงได้ยัง
เอา
เดี๋ยวมันต่ำอยู่
เอานี่ยับออกเอานี่ยับมาให้ยายยอมนั่งนะ
ไปแล้วพอขั้นไหนแยก
เขา
มันสลัดเฮ็ดอันนี้ว่าเขาแล้วเขาก็ได้
เป็นหยัง
แต่ก่อนงั้นมานี่แหม่
เอากระใส่น้ำกันได้ล่ะ อันนี้เขาเป็นกล่อง
อยู่วัดไง
เบิ่งอีนางเนี่ยมันนางงามเนี่ยมันหยองอีหยังเนี่ยนะ
ตำมะฮุ่ง
ตำมะฮุงตำมะฮุงมาพี่น้อง
ผงชูรส
มากินข้าวโซเลกัน
เฮ้บ่ตัก
พูดอ่ะ
เพราะว่ามันบ่ตอนมันน้อย
นางงามตำเองบ่เนี่ย
แม่น
นางงามตำเองเด้อมาเด้อมาเด้อ
มันคือมาถ่ายไก่เลย
ไทยใกล้ๆนี่ล่ะมันจะแซ่บแซ่บบ่ค่ะ
แซ่บมาเด้อ แซ่บค่ะ
นี่ไทยใกล้ๆเนี่ยเอานั่งนางงามนั่ง
อยู่ในนี่มีอันนั้น
มีหยังมีเงินล้านสิ
อย่าขามเด้อบออัน มีพระอยู่โอ้ยว่างไว้ทั้งท่านคน กูไปวางไว้ในรถไอ้หมาหน่อยพระ
อันนี้ต้นเงินพี่น้อง ต้นเงินนี่นะเพิ่น
แซ่บคักเด้อมาเด้อ
แซ่บ แซ่บค่ะแซ่บครับผู้ใดก็แซ่บครับ คนยายยอมแห่งข้ามใหญ่บัดเนี่ย
ยังมีผมแต่ของหวาน
นางเอกช่องข่อยได้นั่น
ช่องไหนช่องไหน แมมช่องไหนแมม
นางเอกช่องข่อยนางเอกช่องข่อยช่อง madam mem sweden นี่ล่ะค่ะ
อีหลีบ่
แมนแมนแมน
โอเค
ช่อง madam mem sweden เด้อค่ะไผสิติดตาม
ป้าเห็นเรายังไทยลงอยู่ บ่ ได้เบิ่งกันโทรศัพท์
โอ้ยมวนกรุบแล้วไทยลง นี่ล่ะพี่น้องโดนๆจังมาพ้อกันอยู่วัดเมืองคนไทย
ก็เอาถากโคกตำบักหุ่งกะ
นี่คุณปาแกน
ปรุงกินกะจักจังไหนอยู่
พี่น้องข้าเจ้ากินเขาวนางเป็นกลุ่มไผ่กลุ่มมันพี่จังว่าใส่เฮ็ดหยังดอกอันนั้นน่ะ
อ้าวเสือกูบ่ออกก็ได้
เออนี่มาเป็นนางเอกช่องข่อยนี่ว่าต้องไปใส่ดอกนี่ย่าน
เขาก็ยังโควิดนะ
<laughs> ปิดหน้าปิดตาเฮ็ดก็เพียน
อุ้ยอันนี้แซ่บเดี๋ยวสิเปียวมากินอีก
<laughs>
คนรู้ตนท่านหาสั่งต่างๆทุกองคุณงวดที่มาสู่ได้สู่คน
แต่บนก
เอาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สิได้มากได้หน่อยก็แล้วแต่ไผมั่น
สวัสดีครับ ยอดครับ บรรยากาศงานวัด
ไทยแล้วบรรยากาศงานวัดสิไทยผู้เบาอยู่นั่นดอก
เอาไปตั้งข้างหน้า
อันนี้เป็น
จะเป็นเว้าดี
เลยยายตั้งข้างหน้าเลย
ยูทูบเบอร์ เป็นมาทายท่าน
คนกำลังกินบ่เบิ่งดอกมั้ง
เอามาร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับเป็น
ก็ว่าทำใหญ่ๆนี่ล่ะ
ประวัติขององค์กฐิน
เอาเจ้าก็ว่าไทยอัน
นะครับการทอดกฐิน
ที่รักไว้แน่นั่นเว้ามามับอยู่นั่นน่ะ
ความเป็นมา
ว้าว
เล็กๆน้อย
แม่นผู้ใดแล้วเนี่ย
เออ
ๆมาเว้าสู่พี่น้องฟัง
เอาอะไรไหม
สำหรับพี่น้องที่มี
เดี๋ยว
ศรัทธ
อันนี้
เดี๋ยวจะพา
าที่จะร่วมต่อยอดองค์กฐิน
อันนั้น ยูทูบเบอร์ดังเด้อนั่นน่ะเว้าอยู่นั่นน่ะ
ก็ขอ เชิญนะครับ ร่วมปัก ต่อยอดนะฮะต่อยอด องค์กฐินนะครับใน
วันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีไม่ดังไม่ดัง ไม่ดังเลยดีเจไม่ดังเลย
อันนี้คุณเป็นตะลุนค่ะ
ขอให้รวย รวยรวยค่ะ ขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยทำบุญวันนี้ โหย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  โหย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  อีกรอบหนึ่งโหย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  ขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยทำบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมแปรปรีและขอ โยโย